นี่วันนี้แพนพามาดู หมูป่า จุด <laughs> ออกลูกแล้ว มีลูกอยู่ห้าตัว อุดๆ น้อย นอนกองกัน <laughs> แม่มันหวงลูก เนี่ย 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 <laughs> อยากเลี้ยง เอาอีกไหม อีกกันอีกไหม นี่ ชอบกินข้าวโพด ดูเด้อ <laughs> อ่ะ เอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ เฮาก็ย่านโตกัดเฮานะ ไปละ ไปละ นั่น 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 ตาเสืออีก <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกหน่อย นั่น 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 น่ารัก มาละ มาละ ดุด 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 พากันดุด มุด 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 นั่น ที่จริงแพนจะเอาตัวนั้น เห็นไหม มีแต้มขาวๆ น่ะ แต้มขาวๆ ตัวหนึ่ง ด่าง ตัวอื่นไม่ด่างไง ตัวอื่นไม่ด่าง เข้าไปดูใกล้ๆ ไม่ได้ เดี๋ยวโดนแม่หมูชนเอา นั่น หมูป่าจ้ะ <laughs> น่ารักอ่ะ ว้าย <laughs> อะไร ดูลูกไม่ได้เหรอ ฮะ ว้าย เฮ้ย กระพุ้งใส่แผ่นเลยน่ะ ไปแหละ ไปแหละ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย